มีไปรษณีย์มาส่งของค่ะ มาดูกันว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเปิดแล้วนี่ แต่ว่า <laughs> คุณสามีเปิดไปแล้ว แต่ว่าเราเพื่อนๆยังไม่เห็นว่ามันคืออะไรใช่ไหมคะ อ้าว มันจะ โอ้โห เพื่อนๆคงจะรู้แล้วแหละว่ามันคืออะไรเนาะ แต่ว่ามาดูกันว่ามันเป็นรองเท้าอะไร Can you help? อ้าวโหรองเท้ารุ่นนี้เลยจ้า สวยไหมจ้าเพื่อนๆ สวยไหมสวยไหม
Laces, laces too.
ให้นี่มาด้วยจ้ะ สายรองเท้า เผื่อว่ารองเท้ามันสายรองเท้าขาด นี่จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe บ๊ายบาย